ครับสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆไปเดี๋ยวเรามาทำบุญกันนะฮะ ทำบุญทำบุญนะฮะ วันนี้ดูเงียบนะพี่ๆเนาะ ดูเงียบสงบนะฮะวันนี้นะฮะ วันนี้คนไม่เยอะเยอะช่วง ช่วงเช้านะฮะ พี่แก อ่าขายของอยู่ด้านหน้าแกบอกว่าช่วงเช้าคนเยอะนะฮะ นะอันนี้ก็จะเป็นช่วงบ่ายนะฮะ ช่วงบ่ายพันพระก็จะมากราบไหว้ขอพร นะฮะจาก พระนะฮะ เนาะเรามาทำบุญกันนะฮะ มาทำบุญกันพี่น้องนะฮะ ทำบุญกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นสถานที่นะ รับบริจาคนะค่าน้ำค่าไฟนะ นะทำบุญหล่อพระนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะฮะ พี่น้อง สาธุสาธุคุณแม่จ๋า
จ้ะ เกิดวันอะไร
วันพฤหัส
อ่าพฤหัสจ้า
คุณแม่กันใช่ไหม
<laughs>
<laughs> เออนะฮะเรามาทำบุญนะฮะ
ค่ะโมทนาสาธุเคยมานะคะ
สาธุค่ะเคยมาค่ะแม่
อ่าสาธุค่ะ
จ้ะ ไปทำบุญกันนะพี่ๆนะนี่นะเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ได้ ดอกไม้ธูปเทียนเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็พากันไปไหว้พระนะฮะ พากันไปเดินต่อเลยนะฮะโอ้มุมนี้สวยจังเลย มุมนี้สวยจังเลยพี่ๆนะฮะตรงนี้สวย นะ นี่ช่วงบ่ายนะพี่ช่วงบ่ายนะเราก็มาที่เก่าที่เดิมที่เราเคยมานะ เราก็มาที่เก่าที่เดิมที่เราเคยมานะฮะ นี่นะฮะ ให้ชมเนาะพี่ๆนะ ชมแบบบรรยากาศแบบสวยคือท้องฟ้า ไม่มีไม่มีอ่าไม่มีแดดนะพี่ๆนะ ไม่มีแดดเนาะ แล้วก็ นี่นะฮะก็มีผู้คนเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะฮะมีผู้คนเข้ามาไหว้พระเรื่อยๆอยู่นะก็ไม่ถือว่าเงียบนะพี่ๆนะ นี่นะฮะให้ชมนะฮะ ให้ชมบรรยากาศเนาะ นี่นะฮะ ไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นข้างบนกันนะฮะ เดินขึ้นข้างบนกันพี่ๆนี่ย่างขึ้นเทิงๆนะฮะ วันนี้เรามาทำบุญนะฮะทำบุญเสร็จถึงจะกลับไปเปิดร้านนะพี่ๆนะ ทำบุญเสร็จถึงจะกลับไปเปิดร้านนะฮะ พันพักก็เปิดร้านตัดผมนะพี่ๆนะเดี๋ยวมาทำบุญขอมาทำบุญก่อนนะฮะมาทำบุญก่อนเนาะ นี่นะฮะอันนี้ป้ายอ่าอ่าโคมไฟนี้จะมีชื่อแต่ละคนนะฮะที่มาบูชานะฮะช่างอ่าอันนี้เนาะ บริจาคนะฮะ แล้วก็เขียนชื่อนะฮะแล้วก็ห้อยนะฮะ เป็นแสงสว่างนะฮะมีหลายเชื้อชาตินะญี่ปุ่นก็มีพี่ๆนี่ นะญี่ปุ่นเนาะ นี่ญี่ปุ่นหรือเกาหลีนี่หรือจีน เออภาษาจีนนะภาษาจีนบางทีก็เหมือนภาษาญี่ปุ่นนะฮะ นะฮะก็มีคนไทยเยอะแยะนะฮะต่างก็มาขอพรเนาะ ขอบุญนะฮะมาทำบุญแล้วก็ขอพร จาก อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ จากหลวงปู่นะหลวงปู่องค์ดำนะฮะ นี่ฮะบรรยากาศก็ บรรยากาศโอ้ฝนนะฮะมาแล้วบึ้มมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราต้องรีบขึ้นไปไหว้เนาะรีบขึ้นไปไหว้แล้วก็ต้องรีบกลับไป กลับบ้านเนาะไม่เป็นไรเราเอารถยนต์มานะฮะ เราเอารถยนต์มานะฮะ นี่นะฮะ ให้ชมดอกบัวนะฮะดอกบัวดอกบัวนะฮะ ดอกบัว ดอกบัวดอกบัวนี่ดอกบัวสวยนะฮะอันนี้ก็เริ่มบานแล้วนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้ดอกตูมนะฮะดูดอกตูมนะฮะ ดอกตูม อืม ดอกบัวดอกบัวนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะด้านอันนี้ด้านด้านทางเข้ามานะพี่พี่นะ ทางเข้ามานะฮะ ทางเข้ามานะ เดี๋ยวเราก็ ถ่ายบนยอดให้ดูนะยอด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 เจดีย์นะฮะ ยอดเจดีย์นะเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนนี่พี่จ๋า อันนี้ขออนุญาต อ่าใส่รองเท้าขึ้นไปได้นะแต่เราจะถอดไว้ตรงนี้แหละนะฮะ ถอดไว้ตรงนี้แหละนะฮะ เราก็เดินขึ้นนะฮะ เราก็จะเดินขึ้นนะฮะเพราะว่าแดดมันไม่ได้ร้อนนะฮะ เราก็ถอดไว้ข้างล่างดีแล้วนะฮะ เนาะ เป็นอะไรที่ถูกวิธีที่สุดนะฮะถอดไว้ข้างล่างนะฮะ นี่เดินขึ้นมาถึง ชั้นบนแล้วนะพี่ๆนะนี่นะฮะ ตุ๊กตา นี่นะฮะ พาชมเนาะพี่ๆนะ ก็จะมีชื่นชมนะฮะที่ปลูกใหม่นะ ชื่นชมปลูกใหม่ อันนี้จะเป็นสระบัวนะพี่สระบัวนะครับ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศกันนะ นี่นะฮะ สวนบัวนะฮะสวนบัวนะฮะ โอ้ดอกบัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ กำลังกำลังเริ่มเบ่งบานนะพี่ๆนะ นี่หนูน่ารักไหมคะ <laughs> หนูน่ารักไหมคะคุณพี่นะฮะ <laughs> นะฮะ นี่เป็น เทพอ่าเทพอ่า ที่อยู่ใน วรรณกรรมเนาะ วรรณคดีเนาะไม่ใช่วรรณกรรมวรรณคดีนะฮะ คือเป็นรูปปั้นนะฮะรูปปั้นในวรรณคดีนะฮะอันนี้จะเป็นท้าววิรูปักษ์นะฮะ อันนี้จะเป็นท้าววิรูปักษ์นะฮะพี่ๆจ๋านะฮะ เนาะ นี่ บรรยากาศด้านบนคือสวยงามมากพี่ๆจ๋านะฮะ ด้านบนคือสวยงามมากนะฮะ นี่นะฮะ พาเดินนะฝั่งนู้นก็ใกล้เสร็จแล้วฝั่งนู้นใกล้เสร็จแล้วนะครับ ฝั่งนู้นใกล้เสร็จแล้วนะครับเนาะ นี่ก็จะประมาณนี้นะฮะ ขอบคุณพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศและในประเทศเนาะ ก็ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะฮะที่เข้ามารับชมด้านนี้คือด้านบนนะพี่ๆนะพรพระก็ถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะฮะให้ดูชมบรรยากาศเรื่อยๆเนาะนู่นนะฮะพี่จ๋า ฝั่งนู้นเขาก็กำลังทำงานเนาะ ฝั่งนู้นกำกำลังทำงานอยู่นะฮะ เนาะ ก็จะมีปู่นคราชนะฮะอยู่ฝั่งนู้นนะฮะพี่ๆจ๋านะฮะ เนาะที่สร้างขึ้นใหม่เนาะ แต่พรพระยังไม่ได้ข้ามไปดูเลยนะฮะพรพระยังไม่ได้ข้ามไปดูเลยนะก็เลยมาถ่ายด้านบนฝั่งนี้ให้ดูให้ชมนะพี่ๆนะนี่อันนี้ก็ไม่ใช่คลิปแรกนะพี่ๆนะที่มาถ่ายเนาะอันนี้ก็มีหลายคลิปเนาะที่ที่เรามาถ่ายโอ้ดอกบัวสีชมพูสวยมากเลยพี่ๆจ๋า นี่สีชมพูหวานแหววนะฮะ อันนี้ดอกจริงนะฮะไม่ใช่ดอกปลอมนะฮะดอกจริงนะฮะ ดอกจริงเด้อพี่น้องเด้อดอกจริงนะฮะนี่ดอกบัวนะฮะดอกบัวดอกบัวดอกบัวนะฮะ ดอกจริงนะจ๊ะไม่ใช่ของปลอมนะจ๊ะจ๊ะพี่พี่จ๋า บางคนก็สิว่าของปลอมเพิ่นเอาไปเสียบไว้บ่แม่นเด้อพี่น้องนะฮะ บ่แม่นของปลอมนะคะของแท้ค่ะนะอยู่ในน้ำนะฮะอันนี้กำลังขึ้นอู้สวยดอกสีชมพูดอกนั้นสวยมากเลยพี่พี่ นั่นอุ้ยอุ้ยไฟเลยสิไงหลังนะฮะ สวยมากๆเลยดอกนั้นอะชมพูหวานแหววเลยพี่พี่ เอออันนี้อีกนะฮะนี่ดอกนี้ อันนี้อันนี้กำลังเบ่งบานนะ ดอกนี้กำลังเบ่งบานพี่พี่จ๋านี่ ให้ชมนะฮะ นู่นบานสะพรั่งแล้วนะฮะ บานสะพรั่งแล้วสองดอกเนาะ นี่จ้านี่จ้า นี่จ้าดอกบัวบานนะฮะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะฮะที่เข้ามารับชมเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนนะฮะที่เข้ามารับชมโอเคพี่น้องจ้าเดี๋ยวไล่อ่าคลิปนี้พันพาขออนุญาตจบไปเพียงแค่นี้นะพี่น้องเนาะเอาไว้พอกันคลิปต่อไปได้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องจ้า